คุณปู่เขามองเห็นอะไรนะคะ เขาถือครองเงินสดสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ขนาดนี้นะคะ ไม่ค่อยมั่นใจในหุ้นอเมริกาหรือเปล่า
สไตล์ของปู่เป็น value investor ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดอะไรที่เขามองว่ามันมี valuation ที่อาจจะสูงเกินสิ่งที่เขาวิเคราะห์มาเนี่ยเขาก็อาจจะคิดว่ามันไม่ attractive ที่จะเข้าไปถือครองณตอนนี้มากกว่า ถ้าเกิดเราดูจากทางซ้ายเนี่ยค่ะ ยู เอส เลยเนี่ยแท่งสีเทาเข้มนะคะก็จะเห็นว่าสูงนำโดดกว่าเพื่อนๆในโลกมาเลยนะคะถ้าเกิดในปีนี้เนี่ยสำหรับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เองก็มองว่าน่าจะมี อี พี เอส growth ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเกิดเป็น NASDAQ เองก็จะสูงกว่านี้นะคะที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขามีเป็น tech driven driver ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัว earnings revision เองถ้าเกิดดูทางด้านขวานะคะ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะเป็นสีเขียวเข้มๆนะคะก็ยังถือว่าค่อนข้าง stable นะคะ
การเลือกลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาให้ได้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ เป็นโอกาสในการลงทุนจริงๆเนี่ย คุณวิริยาฟันธงหน่อยค่ะว่าเราควรที่จะเลือกจัดพอร์ตหุ้นอเมริกาแบบไหนคะ สิ่งที่อาจจะเป็นคำถามอยู่นะคะ ก็คือเรื่องของสถานการณ์ในอนาคตข้างหน้าของหุ้นอเมริกานี่แหละค่ะ พอเห็นข่าวเรื่องตัวเลขของการถือครองเงินสดนะคะ ของ Berkshire Hathaway ของคุณปู่ Warren Buffett นะคะ ก็ทำให้เกิดคำถามว่าคุณปู่เขามองเห็นอะไรนะคะ เขาถือครองเงินสดสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ขนาดนี้นะคะ ไม่ค่อยมั่นใจในหุ้นอเมริกาหรือเปล่านะคะ คือกระทั่งจะซื้อหุ้นก็ไม่ซื้อนะคะ ซื้อหุ้นตัวเองคืนก็ไม่ซื้อด้วยนะคะ แสดงว่าอาจจะกังวลใจเรื่องของ valuation นะคะ หรือว่าเห็นอะไรข้างหน้าที่ดูแล้วจะต้องลังเลในการลงทุนนะคะ valuation เนี่ยอาจจะเป็นประเด็นหลักด้วยแหละนะคะ ที่เขาก็ mention ถึงค่อนข้างจะชัดเจน บอกว่ายังไม่เห็นมีจังหวะดีๆในการซื้อหุ้นเลยนะคะ เรื่องของมูลค่าความถูกแพงของหุ้นอเมริกาตอนนี้เนี่ย คุณวิริยามองยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะถ้าเกิดจะ แชร์สไลด์ให้ท่านนักลงทุนเห็นภาพชัดขึ้นสักหน่อยนะคะ
ดีเลยค่ะ
ค่ะก็ถ้าเกิดเราเริ่มจากตัว valuation ก่อนนะคะสำหรับ ถ้าเกิดมูลค่าถูกหรือแพงยังไงเนี่ยก็ต้องมาดูก่อนว่าแพงเนี่ยแล้วแพงแบบมีเหตุผลหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ก็ตัว earnings growth ค่ะคือเขามีแนวโน้มที่จะเติบโตหรือเปล่านะคะถ้าเกิดเราดูจากทางซ้ายเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ยู เอส เลยเนี่ย แท่งสีเทาเข้มนะคะก็จะเห็นว่าสูงนำโดดกว่าเพื่อนๆในโลกมาเลยนะคะถ้าเกิดในปีนี้เนี่ยสำหรับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เองก็มองว่าน่าจะมี อี พี เอส growth ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเกิดเป็น NASDAQ เองก็จะสูงกว่านี้นะคะที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขามีเป็น tech driven driver ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัว earnings revision เองถ้าเกิดดูทางด้านขวานะคะ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะเป็นสี เขียวเข้มๆนะคะก็ยังถือว่าค่อนข้าง stable นะคะถ้าเกิดเราดูถัดไปเนี่ยแล้ว ที่ว่ามัน แพงขนาดนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนว่าอยู่ใน sector ที่เป็นฝั่ง tech เป็นหลักนะคะแล้วก็ที่เป็น top สิบเนี่ยมันเป็นตัวดึง overall valuation ขึ้นมาค่ะถ้าเกิดเราดูที่ ตัวที่เหลือนะถ้าเกิดไม่ใช่ที่ top สิบเนี่ยตัว valuation ถ้าเกิดเราเทียบเรียกว่าเป็นดูจากตัว พี อี valuation เนี่ยค่ะ ก็จะลดทอนลงมานะคะก็คือนั้นก็คือถ้าเกิดดูทั้งตลาดเนี่ยอาจจะเห็นว่าอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบยี่สิบสองเท่านะแต่มันถูกดึงด้วยตัวที่ใหญ่ๆนะคะโดยเฉพาะพวก tech เนี่ยมันไปที่เกือบเกือบสามสิบเท่าแล้วตัวที่เหลืออยู่จริงๆก็คือยังไม่ถึงยี่สิบเท่านะคะดังนั้นเนี่ยตัวที่ตัวที่เป็นตัวดึงเนี่ยก็คือเป็นตัวใหญ่มากกว่านะคะทีนี้กลับมาดูว่าแล้วตัวที่ที่เหลืออยู่นะคะแนวโน้มการเติบโตเป็นยังไงบ้างก็ทางขวาก็แสดงให้เห็นว่า
อืม
earning growth เนี่ยค่ะมันก็จะ broader base มากขึ้นไม่ได้กระจุกเฉพาะหุ้น tech อย่างที่ผ่านมานะคะหุ้น tech ยังโตอยู่ยังโตได้ดีนะคะแต่อาจจะไม่ได้โตมากเท่าเดิมเช่นถ้าเกิดเคยโต สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะลดทอนลงมาสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ยังถือว่าเป็นในระดับที่เติบโตในระดับสูงอยู่นะคะในขณะที่ตัวที่เหลือเองเนี่ยมันก็เริ่มที่จะเติบโตเพิ่มขึ้น catch up ไปพร้อมๆกันดังนั้นเนี่ยโอกาสของการลงทุนในในตลาดหุ้นสหรัฐที่ broadening broadening out ตัวอัตรากำไรของบริษัทเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็น opportunity ที่ที่น่าสนใจนะคะดังนั้นย้อนกลับมาคอมเมนต์ สถานะเงินสดของของทางคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะก็จริงๆแล้วเนี่ย ต้องมองว่าไม่ไม่ได้อยากให้มองว่าการที่ถือเงินสดเยอะขนาดนี้เป็นการเหมือน timing market หรือหรืออย่างไรค่ะ คือด้วยสไตล์ของของคุณปู่เป็น value investor ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดอะไรที่เขามองว่ามันมี valuation ที่อาจจะสูงเกินสิ่งที่เขา วิเคราะห์มาเนี่ยเขาก็อาจจะคิดว่ามันไม่ attractive ที่จะเข้าไปถือครองณตอนนี้มากกว่าและอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดมองว่าตัวที่มันแพงตอนนี้มันเป็นหุ้นเทคใช่ไหมคะแต่ถ้าสังเกตหุ้นที่ที่ทาง Berkshire Hathaway ถือเนี่ยจริงๆไม่ได้มีความเป็นเทคจ๋าๆเลยนะคะอาจจะมี Apple ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดดู top ห้า top สิบ holding ตัวอื่นๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นเป็นเทคเลยนะคะดังนั้นเนี่ยคิดว่ามันเป็นสไตล์การลงทุนที่ แตกต่างออกไปค่ะไม่ได้จะเป็น representative ของทั้งตลาด ยู เอส นะคะดังนั้นก็เลยไม่อยากให้ทางนักลงทุนตีความว่าการที่ ทาง Berkshire Hathaway เนี่ยถือเงินสดเพิ่มขึ้นมันเป็นการส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่านะคะก็อยากให้มองตรงนี้มากกว่าค่ะ
ค่ะ เคลียร์มากนะคะ ฟันธงนะคะ ประเด็นดังแล้วนะคะว่าสถานการณ์ที่ สะท้อนมาจากเคสของ Berkshire Hathaway นะคะเป็นยังไงนะคะ ทีนี้คงต้องฟันธงกันต่อนะคะว่าการลงทุนในหุ้นอเมริกานะคะ เราควรที่จะวางแผน ควรที่จะจัดพอร์ตยังไงนะคะ เพราะว่าเห็นได้ชัดอยู่นะคะว่าโอกาสมีอยู่แน่ๆนะคะ เศรษฐกิจที่ยังเติบโตได้ดี นโยบายการเงินที่ยังเอื้อนะคะ แล้วก็การมีธุรกิจ tech ที่ยังมีโอกาสโตต่อได้ในอนาคตนะคะ แต่เราก็ต้องยอมรับนะคะว่า ตัวของ valuation ก็อาจจะไม่ถูกแล้ว ขณะเดียวกันนะคะ เราเริ่มเห็นการโตของส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่ tech มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การจัดพอร์ต การเลือกลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาให้ได้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ เป็นโอกาสในการลงทุนจริงๆเนี่ย คุณวิริยาฟันธงหน่อยค่ะว่าเราควรที่จะเลือกจัดพอร์ตหุ้นอเมริกาแบบไหนคะ
ค่ะ ก็วันนี้มีทางเลือกในการลงทุนหุ้นอเมริกามานำเสนอนะคะสามกองทุนค่ะ ถ้าเกิดเราดูที่กองทุนแรกนะคะ ก็ เค ยู เอส เอ นะคะ ถ้าจะขอแชร์สไลด์ หน้าที่หกนะคะ ค่ะก็
โอเค
อันนี้เนี่ยเป็น Active Fund นะคะ ที่เราลงทุนใน Master Fund ที่ชื่อ Brown Advisory Sustainable Growth Fund นะคะ อันนี้เนี่ยก็ โดยมีหลักการการลงทุนของเขาเนี่ยก็จะไม่ได้ ต้องยึดตามตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือจะได้ broadening theme ที่ที่มากกว่าแค่ตลาดแล้วนะคะ แล้วก็หลักการลงทุนของเขาเนี่ยจะต้องมองหาบริษัทที่มีความได้เปรียบเชิงธุรกิจอย่างยั่งยืนนะคะ เขาเรียกว่าหลักการ sustainable business advantage ของเขานะคะ และจะต้องมี valuation ที่เหมาะสมค่ะ ดังนั้น พอร์ตนี้เนี่ยก็จะช่วย diversify ออกจากตลาดหุ้นดัชนีอเมริกาออกมาไปยังหุ้นตัวอื่นๆที่ มี concentration ของ tech เนี่ยก็น้อยกว่านะคะ แล้วก็มีใน sector อื่นๆที่ก็เป็น market leader แล้วก็มีความแข็งแกร่งในแต่ละ sector เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่สำหรับผู้ที่มองหาตลาดหุ้นอเมริกา pure ๆเลยค่ะ แต่อาจจะยังไม่อาจจะอยาก diversify ออกมาจากตัวดัชนีอย่างเดียวนะคะ ก็มามองเป็นตัวที่เป็น active ด้วยหลักการลงทุนของของ Brown แบบนี้ได้ ค่ะ แต่ว่าถ้าท่านใดที่อยากจะเน้นๆลงไปใน tech สหรัฐนะคะ ก็เรา เกริ่นไปบ้างแล้วว่าเราค่อนข้างมีมุมมองที่เป็นบวกกับกับหุ้น tech สหรัฐมากกว่าหุ้นใน sector อื่นๆโดยรวมนะคะ เราก็ค่อนข้าง aware ค่ะว่าจริงๆแล้ว valuation มันก็อาจจะดูสูงขึ้นมานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับ growth prospect ในอนาคตแล้วเนี่ยก็ยังค่อนข้างสมเหตุสมผลนะคะ เรามีตัวที่เรียกว่า เค จี Tech นะคะคือ K Global Technology เป็นทาง Master Fund Columbia Threadneedle นะคะ ก็กองนี้เนี่ย จะ ลงทุนในในหุ้น ในบริษัทสหรัฐเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าไม่ได้จำกัดแค่ รายได้ที่มีอยู่ในอยู่แต่ในสหรัฐนะคะมันก็เลยมีความเป็น global technology เพิ่มขึ้นสามารถ capture โอกาสของการทำกำไรนอกสหรัฐได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่แต่ว่าอาจจะมีสัดส่วนของการบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในสหรัฐเนี่ยเยอะซะหน่อยนะคะก็ถือว่าเป็นตัวแทนของหุ้นเทคในในสหรัฐได้เช่นกันนะคะส่วนอีกกองหนึ่ง ก็คือ เค จี Select นะคะนั่นก็คือ K Global Select ค่ะอันนี้เราร่วมมือกับทาง เจ พี Morgan นะคะ Global Select Equity อันนี้เนี่ยก็จะมีความกระจายมากขึ้นกว่าแค่เฉพาะในตลาดสหรัฐและเราได้ capture opportunity ที่เขาคัดสรรเขาเลือกมาให้แล้วอะค่ะว่า มันจะยังรองรับ แล้วก็ตอบโจทย์นักลงทุนได้ในทุกในใน cycle ที่ไม่ว่าจะเป็นหุ้น growth มาหรือหุ้น value มากองนี้ก็คือถือว่ามี track record ที่ช่วยให้พอร์ตนักลงทุนเนี่ยสามารถ perform ได้ในหลายๆช่วงเวลาค่ะแต่ก็จะยังมีพระเอกสัดส่วนใหญ่อยู่ในสหรัฐเหมือนเดิมเนี่ยแหละค่ะ ก็นั่นเป็นเพราะว่าจริงๆก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสหรัฐก็คือยังคงเป็นประเทศที่ เป็นเป็นแหล่งเติบโตของของหุ้น quality หุ้น growth นะคะโดยเฉพาะหุ้น tech อย่างที่เรามีมีมุมมอง บวกที่สุดสำหรับสหรัฐค่ะก็เหล่านี้ก็เป็นทางเลือกให้นักลงทุนได้ค่ะ
ค่ะโอเคนะคะเคลียร์เลยทั้งสามกองนะคะเป็นทางเลือกจะ หุ้นสหรัฐนะคะกระจายออกมาจาก tech นะคะจะโฟกัสที่ tech แต่ว่าเป็น tech ที่เป็น tech แบบ global นะคะมีรายได้จากทั่วโลกนะคะหรือว่าจะเป็นกองทุนนะคะที่เป็นหุ้นในกลุ่มที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วนะคะโอเคก็หนักอยู่ที่อเมริกานะคะแล้วก็ร่วมมือกับมืออาชีพระดับโลกนะคะอย่าง เจ พี Morgan ด้วยนะคะสามกอง เค ยู เอส เอ นะคะ เค จี Tech แล้วก็ เค จี Select Equity นะคะวันนี้เราก็ได้เห็นภาพแบบเคลียร์นะคะแล้วก็ฟันธงมากๆนะคะโดยสรุปแล้ว จะต้องหนีจากไทยไปอเมริกาหรือเปล่าคะคุณวิริยาคะ
ก็สำหรับนักลงทุนที่มองหาหุ้น growth ค่ะหุ้นเทคโนโลยีชั้นนำของโลกค่ะก็มองว่า
ค่ะ
มีการ diversify ออกจากหุ้นไทยไปที่หุ้นอเมริกาก็น่าจะช่วยพอร์ตการลงทุนของทุกท่านได้ค่ะ
โอเคนะคะ